สวัสดีครับผม PewRider ตอนนี้เกม Minecraft PE เวอร์ชัน1.16.221 นะครับ โอเค ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิจัยนะครับ ในส่วนของ Farm Monster ในขณะที่ผมกำลังทำคลิปเพื่อนำเสนอในคลิปต่อไป ผมก็ลองสร้างฟาร์ม monster ขำๆขึ้นมา นี่นะครับ เป็นฟาร์มขนาด 41 คูณ 41 นะครับ ซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดแล้ว ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ใหญ่ที่สุด เป็นฟาร์มที่ใครว่าไงดีอะขนาดเป็นไปตามเงื่อนไขอะง่ายๆ เป็นฟาร์มที่เป็นไปตามเงื่อนไขนะ คือ 11 คูณ 11 เนี่ยในขณะที่ผมกำลัง AFK ผมก็เจอปัญหาอะไรบางอย่างโอเคนี่คือสิ่งที่ผมเจอนะครับ นี่คือ ผมก็ลองแบบ AFK แล้วก็จับเวลา 30 นาทีนะครับ ก็ให้คุณสังเกตที่เวลาแล้วก็จำนวนของ monster นะครับ คุณสังเกตว่าเวลาผ่านไปแล้วประมาณกี่นาที 7 นาที monster เท่านี้นะครับ แล้วก็นี่คือ photo 1-1นะครับ คือทดสอบครั้งที่ 1 แล้วก็จับเวลารอบแรก ให้คุณสังเกตที่ monster แล้วก็เวลานะครับ ต่อไปฮะ อันนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 23 นาทีนะครับ แล้วก็ให้คุณดูจำนวน monster ครับ คุณสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ใช่ฮะ จำนวน monster มันเท่ากันครับ มีแมงมุม 1 ตัว แมงมุม 1 ตัว skeleton 1 ตัว skeleton 1 ตัว ซอมบี้ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 แล้วก็มีซ้อนตัวหนึ่ง นี้อาจจะมีซ้อนนะ ใช่ฮะ คือ monster มันเท่ากัน แล้วก็ลอง นี่ฮะ พอครบ 30 นาทีแล้วก็เท่าเดิมเลยฮะ นี่คือสิ่งที่ผมสังเกตเห็นนะ รอบแรกผมก็ไม่เอะใจเลยนะ ผมก็เลยแบบลองจับรอบที่2ดู ผมเพิ่งเอะใจตอนรอบ2ที่ผมจับนั่นแหละ ผมก็เห็นอะไรบางอย่าง เห็นไหมเท่าเดิมเลย เท่ากัน เวลา นี่คือมันหมดแล้วนะ 30 นาที นี่ผมก็เลยแบบโละพวกนี้ทิ้ง คือฆ่ามันทิ้งแล้วก็ลองจับเวลาใหม่ก็เป็นทดสอบ AFK ครั้งที่ 3 นี่นะครับ AFK ครั้งที่ 3 monster ก็ตกมาใหม่แล้ว นี่คือชุดใหม่นะครับ ใน 1 นาทีแรก ยังไม่ถึง 1 นาทีนะ ประมาณ 15 วินาทีแรก ก็ตกมาเท่านี้นะครับ แล้วก็ผ่านไปประมาณ 8 นาทีนะครับ ก็มี creeper ซอมบี้เกาะ ซอมบี้หนัง 2 skeleton แล้วก็แม่มด ผ่านไป 30 นาทีครับ creeper ซอมบี้เกาะ ซอมบี้หนัง แล้วก็ skeleton แล้วก็แม่มด เฮ้ย ตำแหน่งเดิมปะเนี่ย ใช่ <laughs> ตำแหน่งเดียวกันด้วย นี่คือสิ่งที่ผมสังเกตเห็น ผมเลยคิดว่า หรือว่ามันเป็นนั่นกัน หรือว่ามันเป็นอะไรอะหรือว่าเราเจอสิ่งที่มันเป็นแบบข้อจำกัดของตัวฟาร์มมันเองอะที่แบบ จำนวน monster มันต้องมีเท่านี้เท่านั้นหรืออะไรทำนองเนี้ยนี่ผมไม่รู้นะเพราะผมลองแค่เครื่องผมเครื่องเดียวอะ ผมก็เลยแบบ ให้คุณช่วยอะไรหน่อยคนที่แบบเข้ามาดูให้ลองช่วยทำฟาร์ม monster แบบไหนก็ได้ก็ลองจับเวลาดูครับคือ5นาทีแรก ได้เท่าไหร่แล้วก็10นาที10นาทีต่อไปอ่ะมันได้เท่าไหร่ก็ ลองคอมเมนต์ดูว่ามันได้แบบผมหรือเปล่าที่แบบ5นาทีแรกเท่านี้แล้วก็10ต่อไปก็ได้เท่าเดิมก็ลองช่วยกันครับเพื่อ งานวิจัยของเราครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ สั้นๆนิดเดียวฮะ ก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับคนที่ สงสัยหรือแบบอยากลองทดสอบเหมือนผมโอเคครับขอบคุณครับบาย